เราไม่ต้องออกชื่อ ญาติโยมทั้งหลายที่น้อมนำมาถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ร่วมกันได้ฉันทุกรูปเนาะก็ขออนุโมทนาบุญถ้าหากท่านมาเรียบร้อยแล้วรับประทานข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากร่วมอนุโมทนาบุญกับกองคณะกรรมการแล้วเนาะก็ขอเชิญเข้าที่ถ้านั่งพื้นไม่สะดวกด้านหน้าธรรมศาลาก็มีเต็นท์ขาวๆมีเก้าอี้นี่มีได้สายศีลโยงไปให้ญาติโยมได้อธิษฐานจิตทุกคน แต่ประชาสัมพันธ์ก็อย่างนี้ว่าเมื่อหลังจากที่ ทำพิธีพุทธาภิเษกเสร็จแล้ว เนาะได้สายศีลที่อยู่บนหัวท่านนั้น อย่าดึง ถ้าหากจะเอาก็ค่อยๆเพราะว่าถ้าดึงเป็นการแย่งกันนะรู้สึกจะดูไม่สวยงามนัก เนาะก็ขอประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ท่านได้ทราบ ว่าอย่างไรก็ได้ทุกคนได้ทุกท่าน เนาะ แล้วจะมีที่ผูก ไว้สำหรับดึงง่ายๆเนาะ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ รับได้สายศีลไปแล้วก็ได้ร่วมกัน อธิษฐานจิต เนาะ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินของเรานั้นท่านเน้นนักเน้นหนาว่า ให้พวกเราทั้งหลาย ได้ตั้งใจ และก็รักษาใจของตนให้ดี ถ้าหากการรักษาใจของตนให้ดีแล้วจะ คิดดี ทำดี จะไม่ได้คิดไปในทางที่ชั่ว นะใช้สติ ระมัดระวัง ใจตนเอง เมื่อมันโกรธก็ให้รู้เมื่อมันหลงก็ให้รู้ เมื่อมัน โมโหโทโสก็ให้รู้ ให้รักษาใจตนเองเมื่อใจดีแล้วอะไรอะไรก็ดีทั้งนั้น ถ้าหากใจไม่ดี อะไรก็ไม่ดี ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคุณโยมเนาะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปสู่ในปรำพิธีเนาะก็ขอเชิญ เพราะว่าเก้าอี้ด้านร่มๆมองไปนี่อาจจะเกือบจะเต็มแล้วแหละแต่ธรรมศาลา ยังว่างอยู่นะ เราเข้าไปเรียบร้อยจนกว่าที่ หลวงพ่อจะมาทำพิธี เนาะอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมเข้าไปได้ธรรมศาลาด้านหน้า ตรงท้ายอาสน์สงฆ์ก็ยังมีที่ว่าง เนาะแต่ก็ คุณนั่งก็ให้ตรงกับ ได้สายศีลที่โยง ลงมาแล้วกัน เนาะ ก็ขอประชาสัมพันธ์หลายท่านหลายคนก็เคยจะเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วแหละ ปลุกเสกตนเองนี่ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะคุณโยมน้อยนักที่จะมีโอกาสมีเวลาอย่างนี้ท่านใดที่มาร่วมเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งอย่างใหญ่หลวง ทีนี้ว่าสำหรับท่านใดที่มีวัตถุมงคล หรือของที่จะพุทธาภิเษกบอกอาจจะสงสัย ว่าเอ๊ะจะไปนำไปไว้ตรงไหนอะไรอย่างไรเนาะก็นำไปวางไว้ที่ โต๊ะใกล้ๆติดกับหรือจะถือไว้ที่ตัวเองก็ได้ เพื่อกันหายเนี่ยถือไว้ที่ตัวเองนั่นแหละแล้วก็นั่งแล้วก็เวลาท่านทำพิธีก็ดึงได้สายศีลลงมา เนาะที่วัตถุ ของตัวเองนั้น อันนี้ขอแจ้งให้ทราบเกิดเดี๋ยวเกิดไปวางไว้เดี๋ยวเกิดจะสูญหายไปก็จะ เกิดความเสียดายอะไรเหล่านี้ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเนาะก็ขอเชิญนะญาติโยม ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนาะขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นเข้าไปธรรมศาลายังว่างอยู่เนาะก็เข้าไปนั่งได้เพราะที่เตรียมไว้ ต้อนรับญาติโยมได้มากพอสมควรเหมือนกัน เนาะก็ขอ ประชาสัมพันธ์เท่านี้ก่อนเพราะว่า เมื่อใกล้จะถึงเวลานะครับก็จะประชาสัมพันธ์กราบนิมนต์พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการที่ได้กราบนิมนต์ มา ร่วมในงานหรือว่ามาเป็นรูปเจริญพุทธมนต์แล้วก็จะได้กราบนิมนต์อีกครั้งหนึ่งว่ามีรูปใดบ้างอะไรบ้างเนาะตอนนี้ท่านพระอาจารย์ เจ้าอธิการชัยยุทธชวนะปัญโยเจ้าคณะตำบล คูเมืองธรรมยุทธท่านก็มาเป็นรูปที่ดูแล วัดป่ารำไปมาศของเราหรือว่าวัดป่ารักษาใจที่นี่ ของเรานะครับ ท่านได้มาเป็นผู้บริหารผู้ดูแลนำคณะสงฆ์ เนาะออกรับบิณฑบาตตาม หมู่บ้านตามต้อนรับกับศรัทธาญาติโยม
ตรงกลาง จะเอาไปตัวนี้อยู่ครับ ลองใหม่ มันเต็มแล้วก็ต้องเอานั่งในท่านก็เป็นลมของเขาแล้วก็ เพราะมันไม่มีที่นั่งถ้าไม่มีที่นั่ง
ถ้าจะเป็นการดีถ้าเราโยงได้สายสิญจน์มาหน่อยก็ดีโยงได้มาเส้นเดียว
มันมีพอไหม
ไม่รู้ได้สายสิญจน์เอาเส้นเดียว ถ้า หากว่าธรรมศาลาเต็มเนาะ คณะกรรมการเราก็ได้ปูเสื่อ แดงๆตรงนี้แหละ ไว้ให้ญาติโยมสำรองที่นั่ง และตั้งอธิษฐานจิตเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน เนาะตอนนี้ยังที่ว่างยังมีพอจะนั่งเนาะแต่ว่าตรงที่แดดๆนั้นก็ ให้ท่านเข้าไปนั่งในธรรมศาลาก่อนแล้วกันเพราะว่าที่ในธรรมศาลายังไม่มีโยมนั่งเลยเนี่ยยังว่างอยู่เยอะเลยนะ ญาติโยมสามารถที่จะเข้าไปนั่งได้ ไม่เฉพาะที่เก้าอี้ไม่เฉพาะที่เต็นท์ ด้าน ในธรรมศาลาเนี่ยนั่งได้
น่าจะเป็นผู้ชาย
ไม่ได้ผู้หญิงก็ได้มั้ง เหรอ แต่ว่าผู้ชายไม่ได้มันต้องผู้หญิงผู้ชายนั่งด้วยกันเลย เดี๋ยวไปจำกัดเดี๋ยว
เดี๋ยวพระจะเข้าซะก่อนอย่างนี้นะ
ในช่วงนี้ก็ต้องขอถวายความเคารพท่านพระครู วินัยธรนิรวัฒน์โชติวโร เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ธรรมยุทธ ท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะ ก็พร้อมทั้งคณะสงฆ์ หลายรูปสำหรับพระสงฆ์เรานะครับรูปที่มาร่วม ในพิธีครั้งนี้นะครับก็นิมนต์ท่านเข้าร่วมพิธีด้านหลัง เพราะเราก็ใช้ ผ้านิสีธนะ นะครับปูนั่งไม่ได้เก้าอี้ไว้ให้ท่านสะดวกและนั่งเป็นแถวเป็นระเบียบ ตอนนี้ พระคุณเจ้าที่จะ มา เจริญพุทธมนต์ท่านก็มาถึงแล้วนะก็ขอเชิญญาติโยมนะ เพราะว่าท่านใดที่ยังลังเลอยู่เนาะในธรรมศาลาก็ยังว่างสามารถโยมผู้หญิงผู้ชายก็ขอให้นั่งเป็นแถวเป็นระเบียบให้ดูความเกิดความสวยงามเกิดขึ้นแล้วกัน โยม ไม่นี่สามารถที่เอาไปใส่ข้างในได้เลยมันบ่ได้เลยมันบ่ไว้เวลาทำพิธีเวลาสวดมนต์สวดหยัง เดี๋ยวลูกตาอยู่ติดนี่ก่อน ถ้าหากด้านในด้านธรรมศาลาด้านเต็นท์ถนนเต็มเนาะ ด้านใน ศาลาหลังยาวของเรานี้ก็ยังปูเสื่อไว้ต้อนรับญาติโยมอยู่ นะ ก็ ขอเชิญเนาะญาติโยมตอนนี้ธรรมศาลาก็ยังว่างหลวง ตรงที่แดดร้อนๆเนาะเราก็ สามารถที่จะขยับขยาย โอ้สาธุสาธุ ในธรรมศาลายังว่างอยู่เนาะขอเชิญญาติโยมไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือมั้งเนาะ โอ้ ก็มันมีที่อยู่ เอาประชาสัมพันธ์หน่อย
มีกำหนดการยังไงบ้าง
กำหนดการท่านมาให้แค่นี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าพระเกจิองค์ไหนบ้างแต่รู้หลวงปู่ ทองอินแล้วก็หลวงปู่เมียนกัลยาณเรานี่ครับแล้วอีกรูปหนึ่งไม่รู้
เห็นว่าหลวงปู่จือหรือเปล่า
ไม่ชื่อ
กราบนมัสการ